โอเคนะทุกคนก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดดิ่งพี่ก่อนนะครับเห็นไหมเนี่ยว่ามันมีคนกดนิดเดียวเองโอเคครับก็ขอสวัสดีที่ออฟกอดเอายังไม่การไทยแลนด์ทุกท่านด้วยเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ EgqZx สอง นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับพี่อยู่ในเกม Roblox ในส่วนของ map Blox Fruits นั่นเองนะครับคนดู ซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการจัดอันดับนะครับห้าอันดับนะครับผมดาบที่พี่อ่าเรียกว่าอะไร recommend นะครับแนะนำให้ใช้ในอัปเดตสิบห้านะครับในความคิดของพี่เท่านั้นคนอื่นพี่ไม่รู้ว่าจะบอกว่าดาบอันไหนดีกว่ากันหรือว่าอันดับอันไหนอันดับที่ไหนอันนี้พี่จัดตามความคิดของพี่เท่านั้นนะครับทุกคนโอเคก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมเอื้อมมือไปกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ถึง หนึ่งแสน sub ไวๆด้วยนะคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับผม
เพื่อนมีเว็บเติม Robux สุดคุ้มปะวะ
มีดิวะเว็บ Arc Shop ไงเติมโคตรคุ้มเลยนะเว้ย
มีบริการอะไรบ้างวะ
นอกจากบริการรับเติม Robux rate สุดคุ้มแล้วก็ยังมีในส่วนของรับเติมเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Call of Duty แล้วก็เกมต่างๆและนอกจากรับเติมเกมแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร Garena Razer Pin True Money Wallet อี เอ็กซ์ Cash แล้วก็ Steam Wallet อีกด้วยก็อย่าลืมไปใช้บริการเว็บ Arc Shop กันเยอะนะครับผม เฮ้ยเฮียดฟาร์มเองทำไงดีวะ ตรงนี้เลย BuddyFarm บริการรับฟาร์มต่างๆว่าจะเป็นในส่วนของ Blox Fruits Shinobi Life สอง King Piece Build Boat บริการรับกดผลแล้วก็ game pass ต่างๆขั้นต่ำห้าสิบบาทเท่านั้นเฮ้ยรับกดเพจ All Star ด้วยโอเคนะครับในส่วนของอันดับที่ห้านะครับพี่จะให้ในส่วนของดาบ Saber วี สอง ครับย้ำนะครับว่าเป็น Saber วี สอง นั่นเองนะครับผมอ่าดาบ Saber วี สอง นะครับที่พี่ให้อ่าที่มันพี่พี่ให้เป็นอันดับที่ห้าเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับก็คือ skill เนี่ยแรงมากๆนะครับเป็นดาบที่แรงที่สุดในเกมหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะครับในอัปเดตที่แล้วแต่ไม่รู้อัปเดตนี้แรงที่สุดในเกมอยู่หรือเปล่านะครับผมเออเป็นดาบที่แรงมากๆนะครับผม แล้วก็สองนะครับผมสามารถเล่นได้ง่ายมากครับมือใหม่แนะนำถ้าใครที่แบบเล่นแบบหัดเล่นดาบเนี่ยแนะนำดาบ Saber วี สอง เพราะมันเล่นง่ายมากนะครับข้อเสียหลักๆพี่จะให้อยู่สองข้อนี้นะครับเอ้ยข้อดีหลักๆจะให้อยู่สองข้อนี้นะครับส่วนข้อเสียเนี่ยจะมีในส่วนของ skill นะครับผมมันจะต้องเป็นระยะใกล้เวลาเล่นเท่านั้นนะครับต้องระยะใกล้ถึงจะแรงแบบว่า full damage นะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวจะให้ดู skill แรกนะครับ skill แรกก็จะเป็นปล่อยเป็นอ่า เป็นพลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปล่อยดาบไปอ่ะแบบว่าหลายๆหลายๆชิงอ่ะชิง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 เนี่ยเนี่ยครับเป็นแบบนี้ไปนะครับผมซึ่ง skill มันจะสั้นมากๆเลยนะครับผมเออคือแล้วแบบถ้ายิ่งไกลมันก็จะยิ่งเบาด้วยนะครับส่วน skill X ก็จะเป็นคล้ายๆโยรุนะครับนี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับผมอ่า ที่พี่อันดับที่ห้าก็ข้อดีข้อเสียก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูอันดับที่สี่กันเลยนะครับผม โอเคนะครับคนดูอันดับที่สี่นะครับพี่จะให้ในส่วนของดาบ ชูซุยนะครับเพราะว่าอันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งว่าผมนะก็คือคืออันนี้นะครับมันเป็นดาบที่แรงมากๆเลยนะครับในส่วนของดาบชูซุยนะครับแรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ อ่าสำหรับผมอ่ะเดี๋ยวผมบอกข้อดีข้อดีก็คือมันแรงนะครับ แล้วก็สามารถประยุกต์ combo ได้หลากหลายนะครับอันนี้คือข้อดีนะแรงประยุกต์ combo ได้หลากหลายนะครับแล้วก็ เรียกว่าไงดีอะ คืออ่ะเดี๋ยวให้ดู skill กันแล้วเนี่ย skill Z ก็เป็นแบบนี้ครับเป็นมันจะ blink ไป blink ไปฟันข้างหน้าพร้อมกับทำ damage แรงมากนะแล้วก็ skill X เป็นปล่อยสีชมพูไปนะโคตรไกลเลยคนดูดูดินะครับไกลมากเลยนะนี่ครับข้อก็คือข้อดีมันก็จะมีสามข้อนะครับก็คือในส่วนของหนึ่งแรงสองสามารถประยุกต์ combo ได้หลากหลายนะครับสามก็คือ skill ค่อนข้างไกลนะครับในส่วนของ skill X นะครับผมเออก็ประมาณนี้นะครับแต่ข้อเสียของพี่ก็คือ combo ที่พี่เล่นนะครับพี่ทำไม่ค่อยติดอะเออบอกตรงเลยคือ พี่พี่ไม่ชินนะครับเออในส่วนของนี้แต่ว่าพี่เห็นคนอื่นเล่นก็เล่นโหดนะแต่ว่าพี่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับคือ combo แต่ละ combo พี่ว่า สำหรับมือใหม่อ่ะมันมันมันพี่ว่ามันยากนะครับสำหรับมือใหม่นะครับพี่ว่ามันยากเลยนะครับผมอ่า พี่ว่ามันยากไปนะสำหรับมือใหม่นะครับโอเคแต่ถ้าสำหรับใครที่เล่นเป็นก็มันก็เป็นดาบที่ดีอีกดาบหนึ่งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูอันดับที่สามกันเลยนะครับว่าจะเป็นดาบอะไรนะครับผม โอเคทุกคนสำหรับอันดับที่สามนะพี่จะให้ในส่วนของดาบ โพ วี สอง นั่นเองนะครับโพ วี สอง นะครับไอพี่พี่ให้เป็นอันดับที่สามเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผม skill สามารถใช้ได้ไกลและเล็งได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับเออเล็งได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สองนะครับผมโพ วี สอง คือจริงๆจะว่าทำง่ายไหมถ้าใช้ผลสายฟ้าวิกเออมันก็มันก็ทำค่อนทำแบบก็ก็สามารถทำได้ง่ายอยู่นะโพ วี สอง นะครับแล้วก็ อันดับที่สามนะก็คือ skill มันนะครับแรงมากๆนะครับแล้วสามารถ stun ได้ด้วยนะครับนี่คือหลักๆเลยนะครับส่วนข้อเสียของมันก็คือ อัปเดตใหม่มารู้สึกว่าจะเจาะฮาคิได้ยากขึ้นนะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะที่พี่ลองเล่นนะมันสามารถ เออนี่แหละก็คือเนี่ยมันเจาะฮาคิได้ยากขึ้นแล้วก็พอเจาะฮาคิได้ยากขึ้นใช่ไหมทุกคนมันก็สามารถหลุด combo ได้ง่ายนะครับสมมุติเราดูดอยู่ปุ๊บเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู skill Z ก่อนนะครับ skill Z จะเป็น Hand of God นะครับแบบนี้ skill Z แบบนี้ครับ skill นี้จะเป็น skill stun นะครับแล้วก็ skill X นะครับจะเป็น skill ไฟฟ้าแล้วก็ดูดเข้าไปนะครับผมเป็นดูดอ่ารอบๆนะครับเข้าไปข้างในนะครับเออก็สามารถกด combo เป็น ZX ได้นะครับผมโอเคแต่ว่าข้อเสียมันก็คือเวลาเรากดดูดอย่างเงี้ยปุ๊บแล้ว Z เนี่ยครับมันสามารถหลุดได้นะถ้าเราไม่เร็วพอนะครับหรือว่าจริงจะเร็วยังไงมันก็สามารถหลุดได้ถ้าเขาเปิดฮาคิแล้วแบบบิงไปแล้วเราแบบ skill แบบพลาดด้วยนิดนึงนะเออคือมันแบบจะโดนแบบเฉียวๆเนี่ยก็คือพลาดแน่นอนนะครับ ก็คือเนี่ยข้อเสียมันคือแบบนี้นะครับพี่ก็เลยให้มาเป็นอันดับที่สามนะเพราะว่า มันยังแรงอยู่นะมันยังคงความแรงมากๆไว้อยู่นะครับทุกคนโอเคนะครับส่วนอันดับที่สองนะครับจะเป็นดาบอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับคนดูส่วนอันดับที่สองที่พี่จะให้นะครับนั่นก็คือในส่วนของดาบเรนโงคุนั่นเองนะครับซึ่งเรนโงคุอันนี้นะครับมันดีนะครับตรงที่ เล่นง่ายนะครับอย่างแรกเลยคือเล่นง่าย damage แรงเจาะฮาคิได้นะครับเอาไว้ละลายฮาคิได้นะครับในส่วนของดาบนี้นะครับผมนี่คือข้อดีของมันนะครับผมเออเออคนดูผมลืมบอกข้อเสียของดาบเซเบอร์ก็คือมัน มันเจาะฮาคิไม่ได้นะครับเออมันเจาะฮาคิไม่ได้เนาะโอเคนะครับนี่ก็เป็นแต่อันนี้มีข้อดีคือเราสามารถเจาะฮาคิได้นะครับก็แล้วก็สามารถประยุกต์กับ combo ได้หลากหลาย combo ด้วยนะในส่วนของเรนโงคุนะครับโอเคเดี๋ยว มาดู skill Z กันเลยครับ skill Z ก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวผมไปดูให้มันมันต้องมี monster ว่ะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปหา monster หนึ่ง skill Z จะเป็นการ blink ไปนะครับ blink ไปข้างหน้าแล้วก็ฟันรัวๆนะครับเรียกว่าอะไร dash dash ไปข้างหน้าแล้วก็ฟันรัวๆแบบนี้ครับนี่ครับฟันรัวๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ skill X เป็น skill เผาไฟนะครับซึ่ง skill X เนี่ยจะเป็น skill เอาไว้ให้เรานะครับในส่วนของอ่าตัดฮาคินั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบเปิดฮาคิตลอดเดี๋ยวโดน skill นี้ไปบอกเลยว่า ไฟติดดากนะครับเออบอกเลยว่าไฟติดดากนะเพราะว่าอันนี้คือ เวลาใช้ด้วยมันจะมีไฟลุกนะฮะแล้วมันจะ อ่าลบฮาคินะครับเจาะฮาคินะเออเจาะฮาคิแหละแล้วก็จะลดเลือดเราด้วยนะครับซึ่งแบบสมมุติแบบเรา skill Z ไม่ตายแล้วกด skill X ไปนี่คือตายแน่นอนนะครับมันก็เผาดากตายนะครับโอเคเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของอันดับที่สองนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่หนึ่งกันเลยนะดูว่าจะเป็นดาบอะไรนะครับ โอเคนะทุกคนในส่วนของอันดับที่หนึ่งนะครับที่พี่จะให้ในวันนี้นะครับก็คือในส่วนของดาบทูชิตะนั่นเองนะครับผมอ่าเป็นในส่วนของดาบ ทูชิตะนะครับเพราะว่า อันนี้เขาเรียกว่าดาบอะไรนะเดี๋ยวมันเรียกว่าดาบอะไรนะ มันเรียกว่าดาบอะไรนะ เขาเรียกดาบอะไร เขาเรียกว่าดาบอะไรนะกูจำไม่ได้แล้วเอ็นมะใช่ไหมเออมันคือดาบเอ็นมะใช่ปะเออน่าจะเอ็นมะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเออก็คือดาบนี้ครับ skill มันค่อนข้างโกงนะครับ skill Z จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ skill Z จะเป็น skill แทงแบบนี้แล้วเราสามารถเลื่อนได้ด้วยนะครับซึ่ง skill Z นี้เนี่ยมันจะสามารถล็อกตัวศัตรูนะครับเรียกว่า stun ได้ไหมคือมันล็อกศัตรูไว้เลยอะเนี่ยครับล็อกศัตรูแบบนี้ครับอันนี้มันจะล็อกไว้เลยนะครับเราสามารถขยับได้ด้วยนะครับซึ่ง skill นี้แรงมากๆแล้วเจาะฮาคิแบบว่าราบคาบเลยนะครับส่วน skill X จะเป็น skill นี้นะครับผมเป็นปล่อยนี่ครับเป็น dash ไปข้างหน้าพร้อมกับพุ่งไปนะครับซึ่งเวลาเขาเล่น combo กันก็จะเป็นในส่วนของ Z ปุ๊บนะครับแล้วก็ X ไปตามนะครับเออเป็นประมาณนี้นะในส่วนของ combo ที่เขาเล่นกันหลักๆนะครับเออนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยข้อดีของมันครับก็คืออย่างแรกเลยครับเจาะฮาคิได้แทบแทบจะเรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าโดนนะครับสองเป็นดาบที่แรงมากๆนะครับผม นะครับผมเออเป็นดาบที่แรงค่อนแบบแรงเออก็ก็แรงอยู่นะเออแรงแรงมากเลยแหละนะครับเป็นดาบที่โกงนะครับนี่ก็คือสอง สองข้อดีหลักก็คือมันเป็นแบบนี้แหละก็คือมันโกงนะครับแล้วก็สามก็คือสามารถเอาไปประยุกต์ combo ได้หลากหลายด้วยนะครับแล้วก็ข้อเสียมันคือ อ่า ต้องมีฝีมือนิดนึงนะครับเออแล้วก็ต้องเรียกว่าไงอ่ะ คือต้องต้องแม่นนิดนึงนะครับ skill Z เนี่ยต้องต้องต้องเล็งให้แม่นๆหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะต้องใช้ skill play เยอะอะไรขนาดนั้นในส่วนของการเล็งเนาะเพราะน่าจะฝึกแป๊บเดียวก็ได้นะครับโอเคแล้วก็ข้อเสียอย่างท้ายมันก็คือ เสียเวลาในการหาดาบนี้นะครับโอเคซึ่งก็มีคนสอนหาดาบทูจิตงชูตะไว้เยอะพอสมควรนะครับก็ลองไปหาดูกันได้เนาะก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบาย see you again next time บ๊ายบาย.